สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของย่านอาเซียนที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นเรื่องของข้างบ้านที่เตรียมเฮได้เลย เพราะว่ามีข่าวว่าทางคนนี้นะครับซึ่งเป็นตัวตึงของทางฝั่งเพื่อนบ้าน เตรียมที่จะเดบิวต์ก็คือเตรียมที่จะเป็นไอดอลของทาง K-POP เกาหลีใต้ ซึ่งมันจะมีมูลมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องติดตามดูแต่ว่าอันนี้ผมก็เอามาจากข่าวของทางสื่อใหญ่ ๆ เลยนะครับ มีการพูดว่าเขาเนี่ยจะเตรียมแล้วล่ะ <laughs> ฉายาของเขาคือเจ้าหญิงน้อยบ้างเจ้าหญิงอะไรบ้างก็ว่ากันไป โดยสื่อต่างประเทศเผยว่ามีข่าวลือหนาหูครับว่าทางคนนี้เลย Norodom Jenna หรือ Jenna Norodom นี่แหละ ซึ่งเป็นราชนิกูล คือตามข่าวเขาบอกเป็นราชนิกูลนะครับ เป็นราชนิกูลรุ่นใหม่ของราชวงศ์กัมพูชากำลังเตรียมตัวเดินทางไปออดิชั่นเพื่อสานฝันสู่การเป็นเด็กฝึกหัดหรือ trainee ในค่ายของเพลงดังเกาหลีใต้ เส้นทางสู่การเป็นไอดอลของเจนน่าในวัย 12 ปี เริ่มเป็นที่จับตามองของทั้งสื่อทั้งในและก็นอกกัมพูชาหลังมีข่าวว่าเธอตัดสินใจเข้าเป็นศิลปินใน สังกัดของบริษัท KEVE อ่านว่า KVE นะครับอ่านไม่รู้ว่าอ่านว่า Keep หรืออะไร แต่ว่าก็คือ Keep Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทผลิตสื่อบันเทิงของเกาหลีใต้ในกัมพูชาเมื่อช่วงปี 2022 โดยเจนน่านโรดมเกิดที่กรุงปารีส 2012 เป็นธิดาในพระองค์เจ้านโรดมบุปผาลีกับบิดาชาวฝรั่งเศสไม่ปรากฏนาม เธอยังเป็นพระนัดดาในสมเด็จกรมพระนโรดมจักรพงศ์และเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุอดีตกษัตริย์แห่งกัมพูชาด้วย โดยเจนน่าครับย้ายกลับมาใช้ชีวิตในกัมพูชาขณะอายุได้ 3 ขวบและแม้จะไม่มีฐานดอนศักดิ์ในราชสำนัก แต่ก็ได้รับการยกย่องจากประชาชนชาวกัมพูชาที่ต่างเรียกขานเธอว่าเจ้าหญิงน้อยชัดเจนนะครับว่าไม่มีฐานะดอนศักดิ์จริงๆแล้ว อย่างเป็นทางการก็คือไม่ได้เป็นเจ้าหญิงแต่อย่างใด แต่ว่าคนกัมพูชาก็ยกย่องว่าเธอเป็นเจ้าหญิงน้อยแหละ เจนน่าเคยให้สัมภาษณ์ กับสื่อ YTN ของเกาหลีใต้เมื่อปี 2023 นะครับ ว่าเธอรู้สึกชื่นชอบเพลงและการเต้นแบบ K-POP และนั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอหันมาสนใจวงการเพลงเกาหลี โดยนโรดมเจนน่ายังเรียกตัวเองว่าเป็นหนึ่งในสาวก K-POP และยืนยันความตั้งใจที่จะเข้ารับการฝึกเพื่อเปิดตัวในฐานะศิลปินไอดอลเกาหลี นายยุนจุงครับ ก็คือเป็น CEO ของ Keep Entertainment หรืออ่านว่า K <laughs> ไม่รู้ว่าจะอ่านว่าอะไรนะครับเขาทำเครื่องหมายเขาทำแบบเป็นลูกน้ำ <laughs> ก็ Keep Entertainment กล่าวยกย่องราชนิกูลหญิงกัมพูชาว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์หลายด้าน โดยเฉพาะทักษะในด้านการเต้นที่ไม่จำกัดแหมเฉพาะการรำก็คือไม่จำกัดเฉพาะการรำแบบกัมพูชาหรือการเต้นเคป๊อปเท่านั้น นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่เรียนรู้ได้เร็วและมีความอุตสาหะทุ่มเท แม้ตารางการทำงานจะค่อนข้างแน่นก็ตาม ตามข้อมูลจาก Lifestyle Asia นโรดมเจนน่าซึ่งเป็นลูกครึ่งกัมพูชาฝรั่งเศส เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดงนักร้องและนางระบำตั้งแต่อายุ 6 ขวบ เธอยังผ่านการแสดงละครทีวีกัมพูชามาแล้ว และเคยออกซิงเกิลของตัวเองที่ชื่อว่า You the One ในปี 2022 ล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา Norodom Jenna ก็ยังคว้ารางวัล Best Newcomers Actress ในงาน Cambodia Asia Film Festival ครั้งที่ 2 จากผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่อง The Night Curse of Retre สักอย่างนะครับ Retre นั่นน่าจะเป็นชื่ออาจจะเป็นชื่ออะไรบางอย่าง แต่ก็ตามนี้นะครับผมคือแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แต่สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือเรื่องของการเคลมนี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทางคนเนี้ยตัวตึงของเขาเนี่ยไปเป็นศิลปิน K-POP หรืออะไร ไม่รู้ว่าจะแอบแอบมีใส่ชุดแบบนี้บ้างไหม ซึ่งมันเป็นชุดของไทยนะครับ ก็คือเขาอาจจะพยายามประยุกต์เรื่องของสไบเนี่ยทำสไบให้ดูแข็งๆ แต่ว่ารูปแบบการแต่งตัวเนี่ยมันคือของไทยชัดเจนก็เขาจะประสบความสำเร็จอะไรมันก็เรื่องของเขานะครับ แต่ว่าไม่ควรจะเคลมแล้วกัน ถ้ามาใส่ชุดในลักษณะที่มีรูปแบบการแต่งกายแบบไทย อาจจะเอาไปประยุกต์หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ไม่ดีมันทำให้เราเสียหาย ซึ่งดีไม่ดีนะครับ ก็คือคนเกาหลีใต้เนี่ยก็มีมาเที่ยวเมืองไทยเยอะ ผมเชื่อว่าคนเกาหลีใต้เขาก็รู้แหละว่าจริงๆ ชุดไหนเป็นชุดแบบไทยหรืออะไร ก็คือนอกจากไทยเสียหายแล้วดีไม่ดีก็จะเป็นตัวเธอเองด้วยที่อาจจะเสียหายเหมือนกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ